ทำไมนายทำแบบนี้วะเชอร์ล็อกโฮมนายทำร้ายจิตใจเราเกินไป ไม่ได้แดกกูหรอกวะวะฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอกวะฮ่าฮ่าอ๋อจะอ๋อจะติดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินหรอกอ๋อจะอ๋อจะโอ้ my god my god ไม่นะ
มันมีโมเมนต์อะไรครับคุณจะร่วม
เนี่ยยืนขำมายืนขำมา
ไปโอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
ยืนขำอ่ะ
ใจเย็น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเผามันให้ตายไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาจะร่วมไม่ไม่
เราหลบในน้ำดีกว่าไฟไม่สู้กับน้ำเย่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 เฮล
อือมาอยู่ด้วยกัน
อาจจะอาจจะอาจจะไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
โอ้ my god โอ้ ที เอ็น ที อือหือ
อืมอืมอืมเซิร์ฟแหลกอืม
อือหือ กูเสียดายแมท
creeper เออจะยังไม่หยุดอีกเหรอกะเพราชุดมึงครบ
อืม creeper creeper โอ้ย
ชุดชุดมึงครบไปไหม
นี่เป็นนูนะ อุ้ยอุ้ย creeper
อู้ยเทียนที่ว้ายตาย
ดูแม่ง
What
ดูที
อ่ะ
เอ็น ที เปิดโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย ที เอ็น ที กระจายมาโอ้โหโอ้เกือบตาย
ทำไมโลกนี้ช่างโหดร้ายเออจะเฮ้ยพวกนี้ก็ตามลาวีจังเลย
มัน
หนีคนยังไม่พอเลยนะต้องมาหนีพวกแกเนี่ยสวัสดีค่ะ KNCraZy ค่ะ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft นะคะ แล้วก็อยู่กับ map อะไรวะ map map อะไรวะ Welcome to CastGerGame นะคะ
ใครตั้งชื่อแมปวะ
เราเนี่ย
อย่าดูนะ
นี่ อีตัวเนี้ยเชอร์ล็อกโฮมเนี่ย อธิบาย เออเออก็มี เอ่อ ใครบ้างคะเนี่ย
อ่าผมกะเพราครับผมโอเคนะ
กากเผานั่นเองค่ะ แล้วก็
บิ๊กเกอร์
ครับผม MR.TEDDYBEAR ครับผม
เทดดี้แบร์ เออ โอเค เราไปอ่านกฎกันก่อนดีกว่า กฎนะคะ อธิบายมาสิ
เราอ่ะ
อืม
ใครรู้บ้าง
กฎก็คือนะก็คือ you can destroy the red wool ก็คืออย่าต่อยอ่ะเออ
อาจจะ
อย่าอย่าต่อ
<laughs> ต่อยได้เออต่อย
ปล่อยได้ จะบอกว่า อืม เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว
เออนะเปลี่ยนเป็น
ใช่
สามารถ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทำลายอ่า
สามารถทำลาย
แกะสีชมพูได้
อ่าฮะ ใช่แล้ว ขนแกะ
แล้วก็อันที่สอง you cannot you can you not try destroy wall tree หรือว่า another นั่นก็คือนะห้ามทำลายผนัง
ผนัง
อ่าฮะ
ต้นไม้
สีดำๆนั่นนะฮะประมาณนั้นเอ้ย
อือฮึ
ใช่
ต้นไม้ต้นไม้ห้ามทำลายเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วจะคราฟของยังไงวะเนี่ย
ไม่ มันมีของซ่อนไว้ตามที่ต่างๆ
ใช
หาเอาเองค่ะ
่
ใช่แล้ว
แล้วไอ้ไอ้นี่ไม่สร้างแมปรู้หมดเดี๋ยว
แล้วไงต่อวะ เฮ้ย รีบเหรอ ใครตกลงไปแล้วเหรอ
โอเคครับตามกฎเขาก็ว่าอ่ะยังไม่เริ่มเลย
แล้วแกไม่เอาของกินไปเลยนะกะเพราตายแน่มึง อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวยังอ่านไม่จบเลย
ในบ้านมีอยู่ ตามสบายฮะ ในบ้านมีอยู่ฮะ
ยังไม่จบเลย
อ่า
อ่ะ ว่า
อัน
อ่า
ไงต่อ
ที่สาม
เราสามารถคิวหมูแกะได้แล้วก็วัวได้นะครับแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ สิ่งต่างๆนะ
another
สิ่งมีชีวิต
อ่ะฮะ
ใช่แล้วก็ใครที่อยู่เป็นคนสุดท้ายก็จะชนะไป
แล้วก็ ต่อสู้กัน อ่าต่อสู้กัน
ใช่แล้ว
อ่าก็คือเรามีอยู่สามคนแล้วต้องสู้กันเองสินะครับ
ใช่ละ
ใช่แล้วค่ะ ตามนั้นค่ะ Castle Game ตอนนี้เราต้องฆ่ากันเองแล้วนะ โอเค ฉันหามุมโดดก่อน
ครับ
แตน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 มุมไหนดีวะ
ไปแล้ว
โอเคครับ
แตนแตนเอ้ยรีบเหรอ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเออโอเคครับ
เออจะ <laughs> ลงผิดสินะ
ไม่ผลด้วย
ทำไมกากวะ
โอเคครับ
ลงผิดอะกากอะ
มันจะ
โอเคนะ
โอ้โห ของกระจายด้วยอะเออเก็บของวะอืม
เหี้ย
ตามกฎได้คือใครอยู่รอดได้นะครับใครใครชนะ
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ตอนนี้ไม่สนใครแล้วฮะ
นั้นมันโกงเลยวะโอเคเราไม่สนใจครับเฮ้ยบ้านเฮ็ด
จะ
ห้ามตีต้นไม้
ต้องหาของก่อนนะคะ มันจะมีของซ่อนอยู่ ต้องหาของก่อน
ใครชนะก็ตามนั้น
เฮ้ยขนแกะสีชมพู
อ้าวคุณแก้วทีมูเจอแล้วเป็นไงล่ะ
ทุบดิฮะ
ฮะทุบได้เหรอเป็น
เย้เจอของแล้วทุบได้ค่ะ ทุบขนแกะได้
ช่วยอะไร
ช่วยอะไรอ่ะ ไม่ช่วยอะไรหรอก
ช่วยอะไรคุณทุบ โอ้ my god
โอ้ยเจ็บปวดว่ะ
เจ็บปวดอะไรเหรอ เดี๋ยวเราจะต้องจะระดมหาของก่อนนะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยเราไปสู้กับเขา
เจ็บปวด ขุดขุดไปเจอหญ้า
อาจจะไม่เจออะไร
เอ้ยเออขุดไปไม่เจออะไร
อ้าวไม่เจออะไรอีกแล้ว อีคนทำแมปนี่มึงทำไงของมึงเนี่ย อาจจะ
เอาได้ข่าวว่าเธอทำ
ตอนนี้นะครับเราก็ผมกะเพรานะก็ได้อาวุธมาเยอะแล้วนะครับ
โอ้ยกะเพรายังไงอย่าทำอย่างนี้ดิวะ ไม่เอาดีกว่าของเราเยอะละ
ไม่ไม่สนใจแล้ว
เอามาทำไมวะ
ว่าแม่งเข้าบ้านเข้าช่องแล้วเรา
ชวิงนะครับ
บ้านนี้กูจอง
โอเค
หาของก่อน
อ่ะ
อันนี้เอาไปแล้ว
รู้ว่าผมได้ ผมได้ดาบนี่ผม
เฮ้ย ขนแกะ
ผมไล่ฟันถึงได้เอาดิ
แม่งเอ้ยไม่มีของมีของอุ้ยอ่ะทำลาย
อะไร โอ๊ยไม่มีของอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าตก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 เฮ้ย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 ตรงนี้ มันมีขนแกะสีชมพู
สวัสดี เอ้ยหมูฆ่าได้
มันต้องมีของใช่ไหม เย้ มีกล่อง
ตีธรรมดา
เอ้ยคนแก่แม่เจ้า
หุยแม่เจ้า
อ้าวดาบทองเอ้ยดาบดาบ
แม่จ้ามาเลยคุณไบร์ทคุณ
ดาบอะไร
ไอ้นี่ดาบเพชร
อะไรวะ
ดาบเพชรเลยเหรอ
ไม่เราเล่นขี้ขี้
ขี้ขี้แหมเดี๋ยวติดครีเดี๋ยวโดนตบ
เอ็นนี่แม่ง อันตรายอ่ะ
อันตราย อันตรายเลย เฮ้ยทำไมไม่เห็นเจอแล้วอ่ะ
ผม
เจ็บปวดเจอกระดาษ
<laughs> รู้สึกว่าตรงนี้มีอะไรแน่ๆ
เอาได้ข่าว ได้ข่าวเหมือนเราตั้งเอง
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมีดาบ
มึงเต ย
ไหน
อะไรวะมันเจอกันเองแล้วเอาแล้วสู้กันเองแล้ว
อย่าทำอย่างนี้ ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหมถ้าไม่รัก
ไอ้เชี่ยแล้วไม่ขึ้นไม่ได้ เออ
หนีแล้วกู
ไอ้ขึ้นไม่ได้
ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ อย่า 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 ไม่เอา
ขึ้นไม่
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ my god จะมืดแล้ว
ไม่เอา
จะมืดแล้
จะมืดแล้ว
อย่า
วจะมืดแล้ว
จะมืดแล้วมืดแล้ว เราเห็นคน
อย่าทำอย่างนี้
จะมืดแล้วจะปักท็อตไว้ก่อนจ้ะ
เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วไม่ไหวไม่ไหว
อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้
เย็บ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
แน่
อย่าทำอย่างนี้
เข้าบ้านเข้าบ้านแป๊บอ่า
หุยเกือบตายอ่ะ
ใครจอยเข้ามาวะ
อ้าวใครจอยมา ใครจอยมาวะ
ใครวะ เพื่อนใครวะ อย่าให้รู้นะ
เฮ้ยปักท็อตจะตาย
ไอ้ยกูเห็นชื่อใครลอยๆอยู่
อย่านะ
เฮ้ยเห็นชื่อใครเออ
อย่านะ อย่านะ
โอเคครับใครเป็นผู้รอดชีวิตนะครับนี่เราก็อยู่บนนี้นะฮะโอเค
เจ๊
อยู่ตรงไหนกันบ้าง จ๊ะ
นอกนอก
นอกนอก
เฮ้ยเฮ้ย ตาย ทำไมเกียร์เนี้ย
อื
อะไร
อ
อ่ะ
เรียบร้อย ตายแล้ว
ไม่เอาอ่ะเราจะเกิดใหม่ต่อ
ครอง ครองบ้าน
ทำไม
เฮ้ย
ครองบ้าน
เกียร์วะ
เราเจอเหยื่อแล้ว
ของบ้านเหรอได้
อ่าเรา
ได้ ได้ เล่นอย่างงี้ใช่ป่ะ
เรา
ได้ จัดไป โอ้จะ
ได้
เราครองบ้าน
skeleton โอ้ยโอ้ยเจ็บ
อุ้ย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  โดนอะไรวะ
โอ้ย skeleton เจ็บ อย่าเพิ่งขอของก่อน มีของไหมเนี่ยเอ้ย
เป็น
มีอยู่ โอเคมามึงมาไฟกับกูมา
เป็นไงเล่า
อืมอืมเอาเหรอจะเอาเหรอ
เคาะเคาะ
ฮะ
สู้กันตรงไหนวะเราไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืม เปล่า สู้สเกลอยู่ ตายไปแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เราไม่มีกฎฮะ กฎก็คือกฎฮะ แต่เราจะแหกกฎฮะ
ตายแล้วเกิดใหม่
นี่คือ Hunger Game ฮะ
เนี่ย
ใช่แล้วฮะ เราไม่ได้ปรับโหมด
ยังก็เกม
Hardcore ฮะ ตามนั้นฮะ เราก็จะเกิดใหม่ฮะ เราก็จะเกรียนต่อไปฮะ ของอยู่ไหนวะ
อืมเราอยากทะลุแมปมาก
คนอยู่ไหนวะ
จำไม่ได้
คนอยู่ไหนวะ
จำไม่ได้ เฮ้ย มีใครอยู่ในนี้ไหมเนี่ย ไม่มีนะฮะ เราไปเอาอาหารกัน
อุ้ย Enderman โอ้ my god ทำไมในนี้มัน
ระวังนะในบ้านอาจจะมีของ
อันตรายสุดอุ้ยเรียบร้อย โดนแล้วโดนแล้วตก
อาจจะมีของ
อืม
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เต็มเลยอะไรอย่างนี้
อือหือ
อาจจะไม่มีอะไรเลย
โอ้โห โอ้ my god
อุ้ยซอมบี้แม่งอย่างเยอะ
เป็นไงล่ะมัน
ใครมันสร้างแมปวะ
น่ากลัวตรงซอมบี้นี่แหละค่ะ
อุ้ย อุ้ยแบบโอ้โห
<laughs> ตายปะ โอ้ยธนูปักเต็มตัวเลยอะ
อ่า my god
เฮ้ย เหมือนเห็นใครอยู่ฝั่งนู้น
อือ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ไม่
เจ็บปวดว่ะเจอเจอขุดไปเจอของเปล่าอย่างเงี้ย
ค่อยเอา ค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
จะปวดเหรอ ไม่เจ็บหรอก
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวขึ้นข้างบนนะครับ
ของมันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
อืม แย่แล้วตามมาหัว
อะไรตามวะ
เออ
มันหนีอะไรของมันวะ
แมงมุม อุ้ยแมงมุม
โอ้โอ้ โอ้เออ
เออ ตายฮะ รายที่สองของเราตายไปแล้ว อุ้ย นี่ของ รายที่สองของ
ก็
เฮ้ย
เราตายไปแล้วนะฮะ
ถือว่า
ไม่ไม่ของเราของเรา เราจะลงไปเอาของเราลงไปเอาของ
ยังชัวร์
เราต้องไปเอาของด้วยอาจจะ
เอาของไง
อาจจะ
เชล็อกโฮมมึงล็อก
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟไม่
ใครบอกอะไร
เป้า
เซิร์ฟแหลกว่ะ
เชล็อกโฮมล็อกเป้า
เฮ้ย มีของ โห
เติมมึง
เจ๊
อะไร
ของเรา ของเราอุ้ยทำไมมัน teleport วะ
อะไรของเราวะ
เชล็อกโฮม เชล็อกโฮม
อะไร
เจ๊ไม่
เล็ง
หรอ
teleport อะ
อะไรหรอ
แม่งเอ้ย
เห็นมันไฟกันอยู่ฝั่งนู้นเอ้ย
ใครยิงแล้ววะ ใครยิงแล้ววะ
ไม่ไฟวะ
โอเคครับ
น็อกน็อก
ยา
อืออือ
น้องๆอีกแล้วอ่ะอาจจะ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เออเออเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอา
เราอยู่แบบ
เออ
ดิเอาดิ
เงียบๆของเรานะ
เออ
แม่งฆ่ากันเองเยอะเราสันโดษเราไม่คิดจะทำอะไรใคร
เอาดิเอาดิ
เพราะว่ามันแหลกไปที่จะทำอะไรใครได้
เราเรา <laughs> เราเป็นพวกไม่รักสันติ
โอ้ยโอ้ย
เอาดิเอาดิ
โอ้ย
มาดิ
ได้เจ๊เจ๊แน่จริง
โอ้ยไม่ไหวอะทำไมมันตีสู้เออตายแล้วเยี่ยม
อะไรตายวะ อ๋ออาจจะ
เจ๊
เย็ด
เจ๊เอ๋
เจ๊เอ๋
เจ๊เอ๋ด้วย
เจ๊เอ๋
จิบ โอเค
อ่าเจ๊อยู่ข้างนอกไป
เอ้ยอย่าตีอย่าพึ่ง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 
มีการอย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่งตีด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย สเกล กะเพรา
โอ้ย จ๋า
กะเพรา
อุ้ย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  อุ้ย
เจ๊เจ๊อุ้ย
กะเพรา
สเกลอย่าหันมายิงเราดิ
อือ
กะเพราจ๋ามานี่มา
โอ้เจ็บใจมากครับท่านผู้ชม แม่งโดน
อะไรเจ็บใจทำไม
โอ้
โดนเคนเคซี่ตุยหลังโอ้ my god
กะเพราโอ้ยเชอร์ล็อกโฮมอ๋อเชอร์ล็อกโฮมอ๋อ
ครับ
ไม่
เฮ้ย
อ่า
รู้สึกเหมือนเราอยู่นอกแบบ
อยู่ดีๆดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ้ว
นั่นมันไหนแบบ
เชอร์ล็อกโฮมยิงหน่อย จุบเออ
มุกเมนแป๊บ
เออเออเจ็บ
เราอยู่นอกแมปกันท่านผู้ชม
<laughs> อยู่นอกแบบได้ไงมึงกระโดดออกไปเหรอ
ไม่ ไม่ได้โดดก็ตายเกิดนอกแมปเฉยเลย
อ๋อ เฮ้ยเกิดนอก map เหรอทำไมอะ
เออ จะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
ทีพีมา
เอาแล้วทีพีไปหาใครนะจูเนียร์
เดี๋ยว กูวิ่งก่อน
เออใช่สิไปเข้าพวกกับเชอร์ล็อกโฮมไปเลยไม่ต้องมาอยู่กับฉันหรอกหาของกันดีกว่าค่ะอ๊ะ
เชลโฮม เชลโฮมครับเชลโฮมครับอย่าเพิ่งยิงครับเชลโฮมลุมลุมคนนั้นครับลุมคนนั้นเราพันธมิตร
ตาย
อ๋อ
กัน
อือทำไมผมตายวะ
โอเคโอเค ไหนไหนเจ๊ตายอ้าว ground to heart ตกพื้นตาย
โอ๊ยตายแล้วทำไงดี
ครับ
เอือ
เฮ้ยยัง เฮ้ยใครยิง
เออจะ creeper oh my god creeper oh my god creeper oh my god
เรา อุ้ย เสียงอะไรระเบิดวะ
เขามันเฮ้ยเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
creeper อย่ายิงอย่ายิงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอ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 งก่อนขอกล่องก่อน
นี่ของของเรา
ไม่
ของเรา
เราไม่ปาณี
โอ้ย เฮ้ยสเกลมันยิงเขาอ่ะ
ของของเรา ของของเรา
นี่
โอ้ยดาบก็หาไม่ทันมึงให้กูหาดาบก่อนดิ
เออ
ตาย
โอ้
อันหนาแท้เหลา
โอ้ จุดจุดนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เราไม่ไหวแล้ว
ใจ
เราขอหาที่สิงแป๊บ
มันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆมันอยู่ไม่ได้แล้ว
ในเมื่อแบบนี้มันมีไว้ให้แบบว่า
เกรียน
เราจะมีค่าเคียนเกียร์ซี่นะ
อาจจะมันใช่แบบฆ่าเคนเคซี่เหรอ
ใช่ครับมัน
ผิดหรือเปล่าไม่ใช่เล่า
ใช่แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่เลย
ไม่ใช่โอ้โหโอ้โหพันธมิตรพันธมิตรพันธมิตรมาเต็มเลยอุ้ยพันธมิตรอือหือ
มีธนูแต่ไม่มีลูก
จะมีเหมือนกันธนูอันเดียวด้วยเอ้ยพันธมิตรเอ้ยอย่าอุ้ย
นะครับ อันไหนคือแข่งกันนะไอรอน
มึงเอาธนูกูไหม
อ่ะ โอเค
อุ้ย
เย็บ
ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย
อืมเหนือฟัง
ช่วยหน่อย
ได้เดี๋ยวไปช่วยครับ
ช่วยหน่อย
ใช่ครับเดี๋ยวไปช่วยครับ
ช่วยส่งของ
แหมมาช่วยจริงปะ
ช่วยสงเคราะห์
จริง
อาจจะ อาจจะกล่อง
พี่ขวัญมีของ
อุ้ยกูเจอใครเนี่ยอ้าว
เปล่า กายปะ
อ้าว
เชื่ออ้าวตีใครวะ อุ้ย เสียงมีคลิปโอ้โห
อ้า creeper โอ้โหตูดกูกระเด็นเลย
อ้าว สรุปแม่งตายเพราะอย่างอื่นกัน
ใช่ไงไม่ได้ตายเพราะโดนฆ่าไงเอ้ยกล่องเปล่าใครแม่งวางไว้อย่าให้รู้นะ อาจจะ
แล้วใครไปเกิดข้างบนวะ
อะไรวะเจ๊เป็นคนเปิดแต่ดันกระตุกซะอย่างนั้นนะ
อาจจะกระตุกเหรอ
อืม
เขาเล่นไม่กระตุกนะ
กระตุกเนี้ย
กระตุกเหรอ
ใช
ขอโทษฮะ
่ ไม่เป็นไรครับ เอาเลยครับ
อ้าย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
หาอาวุธยากจุงอยู่ไหนหมดเนี่ย
หาอูนี่คือหา
ได้ข่าวมันคน
หา หา หาอูนี่
โอ้กระตุกว่ะ
หาของไง
หาหมูใช่ไหม อ๋อ หาของ
อืม
มันไม่มีเอ้ยจะทำไมตาย
กระตุกเลย
ไอ ไอ ไอสัตว์ นี่นะคะนี่คือ creeper นะคะใครไม่รู้จักก็จงรู้จักไว้นะคะมา creeper creeper มาเลยฉันพร้อมจะระเบิดตุ้มตามแล้วเอาเลยเอาระเบิดตุ้มตามเลยนะตุ้มตุ้มเลยนะ
อืออือ
ระเบิดสิ
เชียร์แล้วโฟมตาย
ระเบิดดิเอองั้นแหละมึงก็ตายกันไปซะ
นี่ใครก็ไม่รู้นี่ใครไม่รู้
โอ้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 โหยังกระตุกอ่ะ
เฮ้ย กระตุกเหรอ
อืมอืม ตีไม่โดนได้ไงวะ
อาจจะอาจจะกระตุกเหรอกระตุกทำไมกระตุกวะ
อืม
หาของไม่เจออะ
โอ้โห อืมอย่าว่าแต่หาของเลยกูกระโดดลงมาจากข้างบนมันยังไม่ได้เลยเนี่ย
กระตุกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ณจุดนี้ครับณจุดนี้ครับ อืม
กระเป๋าไอ้เจ้ากระเพรา
อืม
โฮโฮเพรา
อืม
ควย กะเพรามึงเดี๋ยวมึงโดนกู
เอือแม่งเนี่ยยังยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงโดนกูลองออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่
นี่ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ลองออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่
อ้าวแม่งมันออกให้อัตโนมัติด้วยนะอ้าว
หลุดมั่ง
อ้าวแล้วทำไมพื้นเป็นรูเงี้ย
โดน creeper บึ้มไง
นะครับเราเจอใครไม่รู้เราไล่ฟันอย่างเดียว
อ๋อได้ข่าวเราเรา
ไล่ฟันอย่างเดียวอือ
ไล่ฟันเหรอ
เฮ้ยแม่งกระตุกจริงงั้นเจ๊
อืมตายแล้ว
ไม่ได้เป็นที่ผมแล้วล่ะ
เป็นที่เราใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วทำไงดีอ่ะ
ทำไมดีอ่ะต้องสงเคราะห์เจ๊
นะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะก็ใครอยู่รอดบ้างมีใครไม่ตายเลยบ้าง
ไม่มี
ไม่
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ไม่มีอ่ะ
สรุปนะคะแบบนี้ก็เอาไว้เกียน เพื่อ อะไรวะ
What the
เพื่ออะไรวะถามจริง
ตีของตีไม่แตกอาจจะ
อาจจะ มันก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ได้ ใช้ได้อยู่ ตุ้มดิ ตุ้มตุ้มตุ้มดิ creeper ตู
กระตุ้กจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ
ม ตุ้ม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 
ลง ลงไปยังลงไม่ได้เลย
ตุ้มเออ
No comment
โอเคนะคะ ก็แบบนี้ก็คงน่าจะไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เพื่ออะไรวะ
เอามาเพื่อความฮา
เพื่ออะไรวะ
แล้วใครมันเดินเดินผ่านแม่น้ำ
ฮามาก ฆ่ากันเองเนี่ยนะ
เพื่ออะไรวะ
อืมอืมอืม
อืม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 
อืมอืมอืม อืออือลุมเหรอลุมลุมใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ย
ลุมนี่
โอ้ยโอ้ยอื
อ้าว
นี่นี่
มอย่าให้รู้นะ
อย่าให้รู้นะ
ไม่มีอาวุธแล้วดูดิเขาแล้วเขาใช้ดาบแล้วเราใช้มือเปล่าอ่ะโอ้ยจะตกลงมาจากข้างบน
อะไรวะแล้วเมื่อไหร่กูจะลงจากข้างบนได้วะ
ลงมาแล้วนี่
ลงมาแล้วที่ไหนมันยังอยู่ข้างบนเลยเนี่ย
ลงอยู่ในน้ำแล้วอ่ะ
อะไร
ลงมาแล้วผมไม่เห็นอะไรเลย
แสดงว่าเซิร์ฟมันค้างจริงๆอยู่ในน้ำ
แล้วก็เจอสองคนกำลังกำลังอือ
อ้อย
โอ้ ใครมันมาไฟใครมาไฟกับเรา
อือ อือ
ใครมาไฟกับเรา
อือ
ใครมาไฟกับเราใครมาไฟกับเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้ยโดนลุม
จะต้องมีอาวุธมีอาวุธจะบอกโดนลมได้อีกเหรอจะตายแล้ว
โอ้ยโดนลุม
ไปละหนีละหนีละเอ้ยจะใครตีกู
ไม่ ไม่กลายเป็นตี ตีกันเอง
ใครตีกู กูตีใคร
อย่าทำร้ายพี่หวานอย่า
เรา
อย่า
ไม่
อย่า
<coughs> ทำไมหา
ไม่
อย่า
ของไม่ค่อยเจอเลย
เออ เออกระตุกแล้วก็กลับมาอยู่ข้างบนอีกอะ กระโดดแบบ
กระตุกอีกแล้วเหรอ ตามนั้นฮะ ทำใจฮะ
อืมกระโดดไปไม่ตาย
ลาลาลาโอ้ตายแล้วเมื่อกี้อ้าตามโอ้ กะเพรา F Y B
แปลว่าอะไรครับ
Fuck you bitch เจ็บไหมคะ
Y F Y B มันไม่เจ็บเพราะไม่เข้าใจ
เออตายเพราะอะไรวะ
โง่ไง คุณตกลงมาจากที่สูงเมื่อกี้
เฮ้ย
ตรงไหนวะกูตกในน้ำได้ข่าว
ก็ไม่ได้ตกในน้ำตกตรงพื้นเป๊ะๆแล้วเมื่อกี้กูเห็น
เซิร์ฟแน่งเน่าจัด
เซิร์ฟดีออกจะตาย บอกว่าเซิร์ฟเน่า
ออกจะดีนะ
เฮ้ยทำไมมันหากล่องไม่เจอเลยวะ
มันหมดแล้วหรือเปล่า
เออเอา
มันหมด
ได้ข่าววางเอง
เออ ได้ข่าวว่าวางเองทำไมจำไม่ได้
แต่เราเราเจอแล้วกล่องหนึ่ง
<laughs> ทำไมเกรียนวะ
เจอแล้วกล่องหนึ่งแต่ไม่มีอะไร
วางของหรือวางกับดักก็วางเองนะ
เออ พี่วางเองนะ แต่ว่าพี่จำไม่ได้ละ พี่วางไว้ตรงไหนบ้าง
อะไรกันแวะ
อะไรวะฉันจำได้ว่าฉันวางไว้แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ
โดหมดแล้วหรือเปล่า
บ้าโดมาแล้วมึงก็ไม่ได้ตีกล่องถูกป่ะแต่มันไม่เห็นกล่องเลยโอ้เจอละ
โดนก็ โอ้ย
เจออะไรวะ
ไหนวะ กงกล่องไม่เห็นมีแต่ก็กล่อง
มีนะวางไว้เยอะแล้วนะ
เจอไปก็มีแต่
เยอะนี่ขนาดเยอะนะ
อืมเราเห็น เราเห็นมาคน
เยอะจริง
เราเห็นมาคน
เออจะ
เห็นมาคน
อ๋อติดต้นไม้อ๋อโอ้ my god โอ้ยอย่านะโอ้ไม่นะ
อะไรวะแล้วเรา
ไม่เอา
เราไม่เจอกล้องแต่ว่า
เกาะ เกาะเพชรเกาะเพชรของข้า เกาะเพชรของข้า
โอ้ไปครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อไม่เอานะไม่เอา
เราเราไม่เจอของเราไม่ได้เป็นคนวางกล่องแต่เรารู้หมดเลยว่าวางตรงไหนบ้าง
นะ ไม่เจอเหรอ <laughs> ทำไมมึงเห็นวะ
เกาะเพชรของข้าเกาะเพชรของข้า
ทำไมอีผมไม่เห็น
เกาะเพชรของข้า เกาะเกาะเพชรของข้า
ความแรงไม่ก็เท่ากันแต่ใส่ไป
เอานี่ไปไหม
เอ้ยจะ
หมู
เสกหมูด้วย
โอ้ย
เสกหมูอัดหน้า
โอ้ยมาในน้ำมา
อืม มา
นี่นะครับ เฮ้ย
มา
ในน้ำด้วยมา
ชอบ
มา อาจจะ อาจจะทำไมเกรียนงี้วะ
เคยจมน้ำ
ช่วยด้วยค่ะจมน้ำช่วยด้วยค่ะจมน้ำเออเออ
โอ้โอ้ ได้ไปอ่ะไปอ่ะไปอ่ะ
เออ ตายเถอะ
อืมอืมอืม
อยู่ไหนกัน
ถึก
เหลืออีกดวงเดียวเท่านั้น
ทำไมถึกงี้
เหลืออีกดวงเดียวเท่านั้น
อย่างเดียว ดวงเดียว
อย่านะไม่เอาไม่
คนเดียวอ่ะ
skeleton
ไม
อุ้ย่ ข้าต้องการหมวกเพชรหมวกเพชรอันนั้น
ไม่
หมวกเพชร
ข้าไม่ให้
หมวกเพชรหมวกเพชร
ข้าไม่ให้
โอ้ยอย่าพึ่ง หมวกเพชรหมวกเพชรเอือ่
skeleton นี
ข้าไม่ให้
ดิกดิกเกอร์เอาธนูยิง
มันจะหนีไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ขวัญพี่ขวัญปลอดภัยแล้ว
ใช่เหรอคะ
มองมองจากข้างหลังก็รู้เลย
อย่า
น้องน้องน้อง
โคตรเกรียนน่ะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วเราก็ติดอยู่ข้างบนเช่นเคย
ยังค้างอยู่เหรอ
เราได้ เราได้หมวกเพชรเรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมนายเกรียนงี้วะโดอ่ะ
โอเค ตอนนี้ของเรา Full เอช ดี ฮะ
ไหนนายบอกว่านายอยู่ข้างบนแต่นายอยู่ข้างล่างนะเว้ย
เอออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างใช่
เนี่ย ฉันว่าเป็นที่เน็ตแกแล้วแหละกะเพรามัน
ไม่ใคร
ใช่เหรอ
กระตุกไหม
กะเพราก็กระตุกฮะแต่ว่า
นิดหน่อย
อืม
หรือว่าไง หรือว่ากระตุกมาก
ก็ เออตายแป๊บ
เออกระตุกมากไหมอ่ะไม่มาก ไม่มากมากก็ได้ <laughs> แต่พอจะไล่ฟันคนได้เพราะว่าตุ๋ยหมด
แค่เดินไม่ได้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไบร์ทยังบอกเลยว่ากระตุกมาก
<laughs> จริงดิ
เออ
กระตุกจริงๆครับ
ทำไมกระตุกวะ
เห็นที่เน็ตเจ๊แหละ
เดี๋ยว
อืมเน็ตกะ
เดี๋ยวคนเห็นคลิปนี้รู้เลย
เน็ตผมเร็วปื๊ดปาดวันนี้
อะไรวะทำไมกูวางกล่องเองกูหากล่องไม่เจอ ติดครีอีกอีก
ผมของฟูเลย ชิ
ทำไมกะเพรา
เฮ้ย
ทำไม
แม่งของฟูวะ
ทำอะไรครับทำอะไร ทำอะไรครับคุณใช้ลมคุณใช้ลมคุณทำอะไรครับเออเออทำอะไรครับทำอะไรครับนี่ทำอะไรครับ
ทำอะไรกันวะ
เอาแล้วทำไมเราไม่ตายวะ
คุณเชลโพง
ทำไมดิกดิกตาย
เอือ ตายแป๊บ
อ้าวดิกดิกตายเหรอ
อ่าทำไมมันขึ้นชื่อว่าดิกดิกตาย
ดิกดิกไม่ตายเชลโคมมาตาย
อ๋อนี่ไงกล่องหืม
ดิก ดิกดิกเป็นคนฆ่า
ก็จะโอ้
อาจจะ
เราก็
อะไรของมันเนี่ย
เราก็ teleport ข้างบนอย่างเดียวเลยอันนั้นไง
เยี่ยม เนี่ยผมเจอของบานเลยเนี่ย
เยี่ยมไปเลิก ทำไมผมไม่เห็นของวะกะเพรา
เจอของบานเลยอ่ะ
ทั้งที่ตัวเองวางเองก็จำไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวว่าโหอุ้ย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 ใครผ่านหน้าบ้าน
เฮ้ยจะ อืม ออกมาสิ
น่าจริงเข้ามาดิ
อาจจะ เรียกให้เข้าเหรอ
ใช่
แล้วฉันไม่มีอะไรในตัวเลยเนี่ยนะ
ดูผมถืออะไร
โอ้โหไม่เอาปิดประตู ไม่เอาแล้ว
อยู่ไหนกันวะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาเอาจะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วนะ
เจอแล้ว เซอร์ไพรส์
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายซะตายซะ
เมียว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 อุ้ยอุ้ยเหลือเหลือครึ่งดวง เหลือครึ่งดวงแล้วเออ
เอ้ยแล้วทำไมเป็นใครมาโดน ที เอ็น ที ตรงนี้เหรอ
เรา
ไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ย ทำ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 
เรามาต้องดูมาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีของอีกหรือเปล่า
โอเคครับตอนนี้เราก็รอดรอดแล้ว
ทำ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 
เอ้ยมันไม่มีอ่ะทำไมกูวางกล่องไว้ตรงไหนหมดวันนี้ เกิดจากอาการเออจะ
เดี๋ยวรอดแล้ว
อาจจะนี่ก็ตามมาจองล้างจงผานจงไป เอ้
เฮ้ย
ยโอ้
เจอเหยื่อเจอเหยื่อ
ย
อืออือ้อือเจอเหยื่อ
โอ ย
เออ
เอาจะ
<laughs> ได้หมวกแล้ว
ไม่ไก่ไก่จ๋า
มาฆ่าฉันเพื่อเอาหมวกเนี่ยนะ
เย็บ
ไก่
น่ารักกันไปละ
ไก่
น่ารักใช่ไหมล่ะ
เย่ไก่
อะไรนะ
ไก่
เปล่า
เฮ้ยเราเราจะทำทำแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่เจ็บปวดกว่า
ทำอะไร
อะไร
โดยการขุดหลุมฝังของ
อาจจะ
<laughs>
เกรียนมากอะจริงทำไมเออจริงๆนะทำไมเราหาของไม่เจอ
เออ ฝังของ
ผมผมโดนหมดแล้วอ่ะ
น่าจะได้แต่มันหาไม่เจอแบบไม่เจอกล่องเลยอะคือทุบกล่องไปด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยเราเจอกล่อง เฮ้ยเราเจอกล่อง
ผม
อุ้ยเจอธนู
เจอหลายกล้องมากนั่นไงเจอกล้องละ
แล้วทุบกล่องปะ
เจอธนู
แล้วได้ทุบกล่องปะ
เจอ เจอหมวก
ไม่ได้ทุบทุบเลยครับ
เออแล้วทำไมผมไม่เจอวะเฮ้ยเจอแล้ว
เนี่ยโอ้โห
เจอหมวก
อาจจะ
เนี่ย
กล่องเปล่า
ซ่อนกล้องมาผมเห็นหมดเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์กล่องเปล่า
โอ้โหเนี่ยได้หินมาเป็นบล็อกแล้วเนี่ยโอ้โห
อ๋อเราเปิดแล้วกล่อง กล่องนั้นเราเปิดแล้วเซอร์ไพรส์
จริงปะ
ของโคตรฟูอ่ะ
เออจะใครตามมาอีกแล้ว
ใครฆ่าผมได้นี่เออ
เอาดิเอาดิเอาดิ ในที่สุดเราก็ได้หมวกของเราคืนนะโอ้สุดยอด
ไม่หมวกหนัง หมวกหนัง
หมวกของกูรูเองอะ อย่างน้อยมันก็เป็นหมวกแล้ววะ
เอาแล้ว
เอ้ยจะไม่เอาไม่สู้กับดิกดิกแม่งชุดเกราะเต็มยศมากไม่เด็ดขาดไม่เด็ดขาด
อือ
อ๋อจะไม่นะกะเพราอย่าทำร้ายเราเลยกะเพราไม่กะเพราไม่ไม่ไม่
ไปละ
โอเคน่ารัก
แม่ง ใจละลาย โอ้ my god
ทำไมผมหากล่องไม่เจอ เฮ้ยนี่ไง อาจจะกล่องเปล่า อาจจะกล่องกล่อง
กองเปล่า
กล่องเปล่าสินะเปิดไม่ได้ด้วย ไม่อยากจะขอให้เวลานี้ไป
ครับ
เฮ้ยกล่องมันหายไปไหนหมดวะ โอ๊ย K U Y
<laughs>
คะคะคะคุคุย
เยี่ยม
เออฆ่าตัวตายแป๊บ
<chuckles> บอกแล้วของอย่างฟูอ่ะแล้วตอนนี้
ฆ่าตัวตายแป๊บจบเถอะครับคลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
คุณเท็ดเท็ดเบ <chuckles> เราต้องการสื่ออะไร
เราต้องการเพื่อความเกรียนแค่นั้นค่ะโอเคค่ะงั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะคุณกะเพราอย่ายิงดิคะไม่ยิงค่ะคุณกะเพรายิงไม่โดนหรอกค่ะคุณกะเพราค่ะ
จมน้ำเนี่ยนะ
แน่จริงก็ตามลงมาในน้ำสิคะ
ได้ครับได้ครับ
นี่มันยิงขึ้นยิงทะลุอ่ะจะ เอ้ย
โอ้เออ
อ๋อจะอืมโอเคนะคะจบคลิปไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ